โอเคโฮมพัดเรานะคะ โอเคโฮมพัดและโอเคโฮม อาม่าสมหมายตั้งศิริกุลเป็นผู้นำเงินให้ทำนะคะ บริษัทโอเคโฮมพัดของเรา ระวังมือเด้อ ระวังมือเด้อหน้าเอ้ย พ่อใหญ่โสมากินข้าว ค่ะ
แม่น โอ้ โอ้บอกสวยนึง โอ้ย สวัสดีครับ
มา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 กินข้าว
เนี่ย
มีแต่ผู้ถามข่าว
ผมจะหายมันอยู่อย่าง ไม่เขาจะว่ายังบอกคนว่า
แม่แม่ยังก่อนนี่แม่แม่อบต
อ่ะแม่อำไพสายงามอบต
บ่ เออแม่อบตเด้นี่
อบต พ่อธวัชชัยสายงามสท
เออ นั่นพูดแล้วทั้งอบตทั้งสทพุ่นเด้
สท แม่ แม่สมหมาย แม่ปวดหัวเดี๋ยวผมเยอะเลย
เยอะนะเรา
โอ้ยอยากกินหอดไปยี่โม่ได้ไหมน้อง
โอ้ตั้งเวลาหนึ่งศูนย์ปุ๊บ อ่า เดี๋ยวเด้อ สามสองหนึ่ง ปุ๊บ
ถ้าไปยี่โม่โยนบอกตะลโคงแล้วบอกผมต้มไปต้มกบต้มกบ
มื้อใดสิได้เมื่อเนาะยาย
โอ้ยบ่อยากเมื่อดอก
อยู่ไปเรื่อยๆเนาะอยู่จั่งซี้ล่ะเนาะ
ให้เขายิงกันให้มันจบเลย
แม่นแม่น
ให้มันจบไปเลยลบก็ลบ
เอาซะเนาะ
ถอยก็ถอย
เออ
เออ
ฮะ
ยิ่งละบ่
เอาเขาก็ยิงอยู่แต่เขาบ่ทันได้ยิงใหญ่ซื่อยิงแต่น้อย
บ่แม่นสิลบก็ลบให้มันแล้ว
แม่นแม่นเห็นบ่คะ มันว่าลบก็ลบมันแล้วแม่นบ่คะ
แมน
เออเนาะ แย่งเอาขี้ดินเฮาคืนแล้วเนาะ
แมน
อืม
เฮ็ดจังได๋ก็ฟ้าวเฮ็ดโลด
แม่น
ฟ้าวแล้ว อาศัยเฮาแล้วมาขี่ใส่หัวเฮามันบ่แมน
แม่นเห็นบ่คะ
ถ้าถ้าถ้าทหารบ่ลบเดี๋ยวสิออกไปลบเอง
นั่นเห็นบ่พี่น้อง ฝากนี่ถึงฮอดนายกหรือ ทหารเด้อนี่เสียงประชาชนคน บ้านเฮาที่อพยพมานี่จะรบก็รบให้มันแล้ว
สิลบก็ลบให้มันแล้วให้มันจบมันสิ้น
แม่นขายมัน
ขี้ข้านอพยพแล้ว
ขายมันตายโลดเนาะ
แมนข้ามันตายหลดพวกเขมร
อืม
ยิงก็ยิงปลาคอใหญ่มันเลยหัวหน้ามันนั่น
แม่น แม่น
แมน ยิงปลาปลาใหญ่แล้วก็ยิงแต่ลูกปลาน้อยๆเอาพ่อจบ
อัน จ้าโอ้ยแม่นแม่นแม่น
เรามาอยู่น้ำแม่พ่อนใช่พวก
แม่บ่เอาเขาเด้อลูกเด้อ